เกมนี้ก็เพื่อลุ้น ให้อยู่ในเส้นทางเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะคะเวลานี้เนี่ยเราอยู่อันดับแปดนะคะ
Porque a câmera do Hawkeye tá torta. O Hawkeye tá lá? O Hawkeye tá?
ก็ จากที่แอดมินดูสถิตินะคะเราเจอกันเนี่ย หลายครั้งสำหรับไทยกับเกาหลีใต้นะคะ สิบหกครั้งหลังสุดเนี่ยอย่างทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเนี่ยเกาหลีเขาชนะไปเก้านะคะ ส่วนไทยเนี่ยชนะเจ็ดนะคะ ล่าสุดที่ วี เอ็น แอล ปีที่แล้วนะคะ เป็นรุ่นพี่ๆนะคะที่ไปแข่งที่เรมินี่ก็แพ้เกาหลีใต้ นะคะ มีที่เราชนะครั้งหลังสุดเนี่ย ก็น่าจะเป็นชิงแชมป์โลก ปี สองพันสิบแปด อันนั้นนะเป็นรายการใหญ่เลยนะคะชิงแชมป์โลก เราชนะ สามสอง นะคะ อันนั้นเนี่ยแมตช์นั้นเนี่ยส่งผลให้เราเข้ารอบสอง ชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ แต่ผู้เล่นทั้งสองทีมนะคะไทยแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ย เปลี่ยนกันไปเยอะพอสมควรนะคะเรียกว่าครึ่งทีมเลยทั้งสองฝั่งนะคะ เกาหลีนี่ตัว ดังอย่างคิมก็ไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สองแฝดอย่างอียองแดอียองฮีก็ไม่อยู่แล้วนะคะไม่ได้อยู่ในชุดนี้ นะคะ แต่อีกหลายๆคนนะคะเกือบครึ่งทีมก็ยังคุ้นหน้ากันดีอยู่นะคะ ดูฟอร์มจากที่ผ่านๆมาของทีมไทยนะคะ หลายๆคนก็มองว่าโอกาสที่เราจะชนะนั้นไม่ยากเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับฟอร์มของเกาหลีใน ในชุดนี้ด้วยนะคะดูจากผลงานเนี่ย สถิติอะไรแล้วเนี่ยเราก็ดูเหนือกว่านะคะ แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าผิดฟอร์มเนี่ย น่าจะชนะได้นะคะก็ กลัวเท่านั้นเองกลัวว่า ทีมเรา กดดันหรือเปล่าประมาทหรือเปล่าอะไรตรงเนี้ยก็ต้อง ควบคุมตรงนั้นให้ได้นะคะแต่ว่าตามฟอร์มตามรูปเกมรูปการแล้วเนี่ย น่าจะชนะได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็ต้องระวังเรื่อง อุบัติเหตุหรือว่าสุขภาพด้วยเพราะว่าเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ย คือการ แข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะที่จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนะคะ ผู้เล่นจากชุดนี้หลักๆก็ต้องไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะคะ วี เอ็น แอล นี้เป็นการหาประสบการณ์นะคะ แล้วก็สร้าง ความมั่นใจให้กับนักกีฬานะคะ แต่ผลงานที่เราทำได้นี่ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนนะคะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นฟอร์มของ ชุดนี้เนี่ยแบบเต็มๆในระดับโลกแบบนี้นะคะ แม้ว่าเราจะได้แชมป์ซีเกมมาได้เนี่ยแต่ว่า เหมือนตอนนั้นเนี่ยน้องๆก็ยังไม่เปรี้ยง ขนาดนี้นะคะ แล้วก็จังหวะพอดีเลยค่ะพอผ่านซีเกมมาได้เนี่ย หลายๆคนก็เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะคะ นี่เรียกว่าเราถ้าไม่มีอุบัติเหตุเรื่องโควิดนะคะ หรือเหตุสุดวิสัยอย่างกรณีน้องแนนนี่ เรียกว่าน่าจะสดใสกว่านี้นะคะแต่แค่นี้ก็เปรี้ยงปร้างเซอร์ไพรส์หลายๆคนแล้ว